จังหวัดพิษณุโลกปล่อยขบวนรถนำประชาชนเดินทางเข้าเฝ้ากราบถวายบังคมพระบรมศพ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงครั้งที่ 3ที่บริเวณศาลากลางจังหวัดพิษณุโลก นายนิสิต สวัสดิเทพ รองผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลก เป็นประธานในพิธีปล่อยขบวนรถนำประชาชนชาวจังหวัดพิษณุโลก เดินทางเข้าสู่กรุงเทพมหานคร เพื่อเข้าเฝ้ากราบถวายบังคมพระบรมศพ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ณ พระที่นั่งดุสิตมหาปราสาท ท้องสนามหลวงครั้งที่ 3 ณ ศาลากลางจังหวัดพิษณุโลกสำหรับจังหวัดพิษณุโลกมีประชาชนเข้าร่วมกิจกรรมจำนวนทั้งสิ้น 750 คน ใช้รถโดยสารจำนวน 17 คัน และรถบริการ 2 คัน ประกอบด้วยประชาชนจากพื้นที่อำเภอบางระกำ อำเภอบางกระทุ่ม อำเภอเนินมะปาง และองค์การบริหารส่วนจังหวัดพิษณุโลก ทั้งนี้ก่อนออกเดินทางทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ได้แก่ฝ่ายปกครองระดับจังหวัดและอำเภอ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ตำรวจภูธร ตำรวจทางหลวง และสำนักงานขนส่งจังหวัด ได้ร่วมการตรวจสภาพรถ ตรวจวัดระดับแอลกอฮอล์ และตรวจความพร้อมของพนักงานขับรถ เพื่อให้การเดินทางเป็นไปด้วยความเรียบร้อยและปลอดภัยค่ะ
นายนิสิต สวัสดิเทพ รองผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลกก็กล่าวว่าจังหวัดพิษณุโลกได้เตรียมความพร้อมในทุกด้าน ทั้งสถานที่สภาพรถ ความพร้อมของผู้ขับขี่ ได้เน้นย้ำให้เจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายปฏิบัติหน้าที่ด้วยความสุภาพ อ่อนโยน อำนวยความสะดวกดูแลความปลอดภัย และตรวจสอบดูแลประชาชนในความรับผิดชอบอย่างทั่วถึง ทั้งในจุดพักจุดบริการและตลอดการเดินทางครับ